พระกริ่งสุคโตโชคลาภนะครับสร้างจากมวลสารพระกริ่งเก่าวัดสุทัศน์ล้วนๆถึง9พิธีด้วยกัน รวมทั้งแผ่นยัน108ตะกรุด19อาจารย์ ที่สำคัญหลวงปู่หมุนปลุกเสกให้อย่างเข้ม สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมปุ๊ร้อยเอ็ดเช่นเคยนะครับกับรายการแบ่งปันความรู้ วันนี้ผมมีพระกริ่งสุคโตโชคลาภ จัดสร้างโดยวัดสุทัศน์นะครับปีพ.ศ. 2542 นะครับปลุกเสกหลายพิธีราวๆปี 4243 นะครับ ซึ่งสร้างจาก เนื้อนวโลหะโดยใช้ชนวนพระกริ่งเก่าวัดสุทัศน์ ถึง9พิธีด้วยกันนะครับรวมทั้งใช้แผ่นยัน108ตะกรุด19อาจารย์ แล้วก็มวลสารพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะครับ ปลุกเสกที่ วัดสุทัศน์นะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกให้อย่างเข้มขลัง การจัดสร้างเนี่ยเป็นการสร้างเนื้อนวะโลหะหล่อโบราณเนื้อเดียว นะครับซึ่ง รวมๆแล้วสร้างอยู่ที่579องค์ จะมีชุดที่ก้นหุ้มทองคำอีก10องค์นะครับก็คือใช้เลขพิเศษ ประกอบไปด้วย1 5 9 5 9 9 9 ตอง1ตอง2ตอง3ตอง4ตอง5นะครับทั้งหมด10องค์ แล้วก็จะมีก้นที่หุ้มเงินอีก9องค์นะครับวันนี้ผมไม่มีตัวอย่างมาให้ดู มีแต่แบบธรรมดานะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะ ตอกโค้ดตอกเลขดูง่ายนะครับสำหรับพระกริ่งสุคโตโชคลาภเนี่ยนะครับ ใช้เทคนิคการหล่อแบบโบราณ นะครับทำให้พระมีเอกลักษณ์มากๆนะเพื่อนๆดู ผิวพระจะไม่ค่อยเรียบไม่เหมือนหล่อเวียงสมัยนี้นะครับผิวจะตึงๆกว่าอันนี้ผิวจะไม่ค่อยเรียบนะครับคราบดินเบ้าต่างๆนะครับ แล้วก็หล่อออกมาจะไม่ค่อยสวยนะ การพิจารณาเก๊แท้เนี่ยจำพระให้ดีจำหน้าพระให้ดีนะครับแล้วก็ดูให้เป็นหล่อโบราณเนี่ยนะครับ ซึ่งการสร้างเนี่ยไม่ง่ายนะครับ ก็จะมีคราบ การไหม้ของน้ำยาทาหุ่นเทียนนะครับสมัยก่อนก็จะใช้พวกน้ำขี้วัวน้ำขี้ควายนะครับทา ก็เมื่อ โดนความร้อนก็จะเกิดเป็นรอยไหม้ ตามผิวพระอย่างสวยงาม นะครับซึ่งการหล่อโบราณเนี่ย จะมีเนื้อเกินค่อนข้างเยอะในพระชุดนี้นะครับ ทำให้ ช่างเนี่ยมีการแต่งตะไบเพิ่มเติมเห็นไหมครับจะมีรอยตะไบ ทำให้เกิด ผิวจริงขององค์พระที่เป็นผิวนวะเห็นไหมครับแดงๆเลย นะพวกรอยพวกนี้คือรอยการตะไบแต่งพิมพ์ นะครับบางองค์ที่ไม่ค่อยสวยมากๆจะมีทั้งแต่งเกศ แต่งสังคติด้วยนะเท่าที่ผมพบเจอเคยเห็นมานะครับเนี่ยจะมีร่องรอยของการแต่งพิมพ์นะครับ หลักการพิจารณาอย่างหนึ่งก็คือดูธรรมชาติของคราบดินคราบเบ้าดินในนะครับเห็นไหมครับ จดจำให้ดี ซึ่งชุดนี้เขาเคาะแล้วก็ล้างออกค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งหมดนะครับจะไม่ค่อยเจอคราบดินในหรือว่าคราบเบ้าเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูได้ไม่ยากนะครับดูธรรมชาติของเนื้อเนื่องจากว่าเป็นเนื้อนวโลหะ ชนวนพิเศษ มีชนวนเก่า พระกิ่งวัดสุทัศน์เยอะนะครับ ทำให้เก๊เนี่ยทำได้ไม่เหมือนแล้วครับจะไม่เหมือนนะครับมีเนื้อหาที่เป็นเอกลักษณ์ทีเดียว รวมทั้งพระมีการตอกโค้ดนะครับเห็นไหมครับ มีโค้ดตอกโค้ดตรงด้านหลัง แล้วก็ตกหมายเลข มีจาน นะครับดูเบอร์ตะไบด้านล่างให้ดีนะครับกิ่งองค์นี้ติดดังชัดเจน นะครับจำฟอนต์ตัวเลขให้ได้นะครับจำฟอนต์ตัวเลขให้ได้เทียบฟอนต์เทียบเลขได้ก็ได้พระแท้ได้ไม่ยากนะครับสังเกตมาเนี่ย จะมีรอยจานทุกองค์นะครับเท่าที่ผมพบเจอมานะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ย ก็เมื่อก่อนได้รับความนิยมมากแต่หลังๆพระเริ่มไม่ค่อยพบเจอในวงการคนก็ไม่ค่อยรู้จัก นะครับแต่เมื่อก่อนก็เล่นกันใช้ได้ทีเดียวนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับดูเก๊แท้ได้ไม่ยาก สำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับผมปุเรศยินดีรับเช่าให้ราคาดี นะครับส่งพระของท่านมาตามไลน์ที่ขึ้นเนี่ยนะครับส่งรูปพระมาได้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ